โบราณเตือน7สิ่งนี้ห้ามล่วงเกินเด็ดขาด ระวังตกนรก ให้หมั่นทำบุญไปให้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทางก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้มีปัญญา ให้เป็นคนมีทุกข์มีสุขจึงควรให้ทำทาน เพราะถือเป็นการกุศลอันสูงสุด สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงอย่าล่วงเกินไฟนรก7อย่าง จะเป็นบาปมหาศาล แต่หากทำบุญกับไฟนรกแล้ว จะเป็นบุญมโหฬาร ไฟนรก7กองก็คือสิ่ง7สิ่ง ที่เป็นตัวเลข และสะท้อนบุญและสะท้อนบาป แก่เราอย่างมากมายมหาศาล พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือหากเราทำบุญกับผู้ที่เป็นไฟนรกแล้ว ก็จะได้บุญอันมโหฬาร แต่ถ้าหากเราทำบาปต่อไฟนรกเหล่านั้นแล้ว ก็จะได้ผลบาปอย่างหนักหนาสาหัส จนถึงกับตกนรกอย่างทุกข์ทรมาน และยาวนาน แม้จะมีศีลห้าที่จะช่วยให้เกิดเป็นมนุษย์ แต่หากไปล่วงเกินไฟนรกเข้าแล้วก็ย่อมมีนรกเป็นที่รองรับอย่างแน่นอน ดังนั้นไฟนรก7กองจึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรไปล่วงเกินโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจ ไฟนรกกองที่หนึ่งได้แก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ที่มีบุญบารมีมากที่สุดในโลก เป็นผู้เดียวในโลกที่มีสัพพัญญุตญาณ ญาณที่รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล โดยไม่มีที่สิ้นสุด และพระพุทธเจ้ายังเป็นนายกของโลก ตามตำแหน่งของกฎธรรมชาติที่ได้กำหนดไว้ซึ่งผู้ใดก็ตาม ที่ได้ทำบุญกุศลกับพระองค์ บุคคลนั้นต้องได้อานิสงส์ผลบุญมากที่สุดในโลก ซึ่งมนุษย์คนใดได้ไปทำทานด้วยแล้ว จะได้ผลบุญมากเท่ากับทำทานแด่พระพุทธเจ้าเป็นไม่มี แต่หากผู้ใดทำอกุศลกรรมกับพระองค์ บุคคลนั้นจะต้องได้รับบาปมากที่สุดในโลก ที่เรียกว่าอนันตริยกรรมนั่นเอง ไฟนรกกองที่สองได้แก่ พระธรรม พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ถ่ายทอดออกมาจากการรู้ ซึ่งความจริงของกฎธรรมชาติ ทุกอย่างไม่มีผู้ใดในโลก ที่จะฝ่าฝืนหรือเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติไปได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้ใดก็ตาม ที่ไม่เชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ถ่ายทอดออกมาจากการรู้ ซึ่งความจริงของกฎธรรมชาติ ทุกอย่างไม่มีผู้ใดในโลกที่จะฝืน หรือเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติไปได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้ใดก็ตาม ที่ไม่เชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บุคคลนั้นถือว่าเป็นผู้มีความเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งจะทำให้คนผู้นั้นได้รับความเดือดร้อนในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะการเชื่อว่าการเกิดครั้งเดียว ตายครั้งเดียว ชาติหน้าไม่มีจริง ตายแล้วสูญ ผู้ที่เชื่อเช่นนั้น เมื่อตายไป ต้องไปเกิดในอบายภูมิอย่างแน่นอน หากผู้นั้นยังสอนให้ผู้อื่นเชื่อตามนี้ด้วยอีกแล้ว เมื่อตายไปต้องไปเกิดในโลกันนรกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไฟนรกกองที่สามได้แก่พระสงฆ์ พระสงฆ์คือพระอริยสงฆ์ที่ตรัสรู้ธรรมะ ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว ได้แก่พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี หรือขั้นสูงสุดคือพระอรหันต์ ซึ่งเมื่อเราได้ทำบุญกับพระอริยสงฆ์ เราก็จะได้บุญมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วน แต่ถ้าใครก็ตามที่ไปล่วงเกินทำบาปกับท่าน ก็จะต้องได้รับผลกรรมอย่างรุนแรงมหาศาล เช่นเดียวกัน ไฟนรกกองที่สี่ได้แก่บิดามารดา ผู้ให้กำเนิด พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า พ่อแม่นั้นคือพระอรหันต์ของลูก ผู้ใดก็ตามที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ถือว่าผู้นั้นมีบุญวาสนาอย่างมาก เพราะเราสามารถทำบุญกับพ่อแม่ได้ และได้รับผลบุญเทียบเท่ากับพระอรหันต์เช่นกัน เพียงแต่ว่าอาจจะได้ผลบุญช้ากว่าพระอรหันต์สักหน่อย ช้าเหตุใด บุญมากก็เพราะว่าพ่อแม่อยู่ในฐานะผู้มีพระคุณอย่างมากมายมหาศาลต่อลูกตามกฎธรรมชาติ แม้พ่อแม่ให้แต่กำเนิดเท่านั้น แต่ไม่ได้เลี้ยงดูเลยก็ตาม ก็ยังถือว่าบุญคุณของพ่อแม่นั้น มากมายมหาศาลที่สุดหามิได้ ถ้าใครก็ตามที่ล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาและใจ ผู้นั้นก็ย่อมจะได้รับกรรมอย่างมหาศาล เทียบเท่ากับล่วงเกินพระอรหันต์เลยทีเดียว ไฟนรกกองที่ห้า ได้แก่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่มีความสำคัญมาก ตามกฎธรรมชาติ โดยเฉพาะอาจารย์ผู้ที่สั่งสอน หรือเขียนตำราให้เราอ่าน แล้วทำให้เรารู้จักธรรมะ ถ้าผู้ใดเกิดมาแล้ว ไม่รู้ธรรมะอะไรเลย ผู้นั้นย่อมใช้ชีวิตอย่างผิดผิดถูกถูกไม่รู้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป และทำทุกอย่างตามความคิดของตัวเองว่าถูก เมื่อตายไปเขาย่อมไปเกิดในอบายภูมิ ซึ่งมีนรกเป็นที่ต่ำที่สุด เมื่อใดก็ตามที่เขามีบุญวาสนา ได้พบพระอาจารย์ที่มีความรู้ในธรรมะ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงเขาผู้นั้นก็เสมือนว่าได้เกิดใหม่ ทั้งยังไม่ตาย เขาจะรู้ว่าการกระทำใดเป็นบุญ การกระทำใดเป็นบาป เขาจะสามารถตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมตลอดชีวิต ทำให้ได้ความสุข ความเจริญทั้งในชีวิตนี้ เมื่อตายไปก็จะมีโลกสวรรค์เป็นที่รองรับ ทั้งนี้ก็ด้วยพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ฉุดเขาพ้นจากนรกนั่นเอง และการที่เราเคารพครูบาอาจารย์ จะทำให้เราเป็นผู้มีความสำเร็จ และเป็นผู้มีปัญญามากอีกด้วย ดูอย่างเช่น พระสารีบุตร ได้ฟังธรรมะจากพระอิสสิ ก็เกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระสารีบุตรรู้บุญคุณของพระอิสสิที่ทำให้ตนได้รู้จักธรรมะที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา จึงยกย่องนับถือไว้เป็นพระอาจารย์ เมื่อพระสารีบุตรอยู่ที่ใดก็ตาม ก่อนจะจำวัดจะต้องหันศีรษะไปทางพระอิสสิอยู่ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ถวายสิ่งที่อยู่เหนือเศียรเกล้าของตน เพื่อบูชาพระอาจารย์ ซึ่งไม่น่าแปลกเลย ที่ท่านเป็นพระอัครสาวก ผู้เป็นเลิศด้านปัญญามาก ไฟนรกกองที่หก ได้แก่ สามณชีพราหมณ์ สามณะหรือพระที่บวชในพระพุทธศาสนา โดยปฏิบัติตามพระวินัยคือรักษาศีล 227 ข้อ เรียกว่าสมมุติสถานการณ์ หมายถึงพระอริยสงฆ์ที่บรรลุธรรมตั้งแต่พระโสดาบัน จนถึงพระอรหันต์เท่านั้น ส่วนพระทั่วไป ที่ยังไม่บรรลุธรรม นั้นเรียกว่าสมมุติสถานการณ์ทีเดียว แต่ถ้าเราไปทำบาปกับท่าน เราจะได้รับผลบาปนับไม่ถ้วนเช่นกัน หลายคนที่ไม่เข้าใจ เห็นพระบางรูปกำลังทำชั่วอยู่ เช่น เดินช้อปปิ้ง ซื้อซีดีโป๊ ก็อดไม่ได้ที่จะตำหนิในใจ หรือต่อว่าด่าทอต่างๆนานา ซึ่งการไปตำหนิติเตือน หรือด่าว่าพระสมณชีพราหมณ์นั้น ถือว่าเป็นบาปที่ต้องได้รับกรรม เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะทำบุญกับพระรูปใดก็ได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าว่าใคร เพราะเป็นการไปเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง ไฟนรกกองที่7ได้แก่ สามีผู้ชายนั้นจะมีไฟนรก6กอง แต่ผู้หญิงที่มีสามีจะมีไฟนรก7กอง เพราะสามีนั้นเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของภรรยา ที่คอยทำหน้าที่ป้องกันภัย และดูแลห่วงใยภรรยา สามีจึงเป็นไฟนรกของภรรยาตามกฎธรรมชาติ ฉะนั้นผู้หญิงคนใดที่มีสามีไม่ดี ถือว่าเป็นความโชคร้ายของผู้หญิงคนนั้นอย่างยิ่ง เพราะเมื่อมีการทะเลาะเบาะแว้ง ผู้หญิงจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมาก เพราะจะมีโอกาสทำกรรมหนักจากการล่วงเกินไฟนรกนั่นเอง ขอยกตัวอย่าง ถ้าเราทำบุญให้กับบิดามารดา เราก็จะได้ผลบุญอย่างน้อยประมาณ10ล้านเท่า แต่ถ้าเราล่วงเกินก็จะได้บาปอย่างน้อยประมาณ10หมื่นล้านเท่าเหมือนกัน ถ้าภรรยาทำบุญให้กับสามี ภรรยาก็จะได้บุญอย่างน้อยประมาณ 5,000 ล้านเท่า ถ้าไปล่วงเกินเข้า ก็ต้องได้รับผลบาปอย่างน้อยประมาณ 5,000 ล้านเท่าเช่นกัน ส่วนสามีถ้าได้ล่วงเกินภรรยา ถ้าภรรยาเป็นผู้ไม่มีศีล สามีจะได้ผลบาป 1,000 เท่า แต่ภรรยาเป็นผู้รักษาศีลห้า สามีจะได้รับบาป 10,000 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกัน จะเห็นได้ว่า การไปล่วงเกินสามีด้วยกายวาจาและใจนั้นไม่คุ้มเลย แค่เห็นความไม่ดีของไฟนรกกองที่7ก็ถือเป็นกรรมแล้ว ตัวอย่างเช่น ถ้าพ่อเราเป็นคนไม่ดี กินเหล้าเมายา ไม่รับผิดชอบต่อครอบครัว ถึงแม้ความจริงพ่อแม่ของเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ และเมื่อเราเห็นพ่อ หรือนึกถึงความไม่ดีที่พ่อเคยทำไว้นั้น ก็เท่ากับว่าเราได้ล่วงเกินไฟนรกกองที่สี่เข้าแล้ว ทั้งๆที่ในใจตอนนั้นไม่ได้โกรธหรือไม่ได้ต่อว่าตำหนิใดๆ ทั้งสิ้นก็ตาม สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งดี สิ่งที่คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ก็กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ